สวัสดีจ่าพิ้งค์อย่างเป็นทางการ
ชาวร็อกครับผม
สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผม
มึงขับเครื่องบินเหรอเพื่อน
พวกนายยังไม่อาบน้ำสินะ
ใช่ มันหนาว
มันหนาวมากไอ้สัส
ฉันไม่อยากจะอาบเลยทีเดียว
เย็นชิบหายเลย
มึงไปไม่ชวนกูสักคำ
ไม่ชวนผีเลย กูถามมึงแล้วไอ้สัส
ทุกคำพูดของคุณจะเป็น
หลักฐาน
หลักฐานมัดจำในเฟซบุ๊กในอีก 1 ชั่วโมงหลังจากนี้
โอเค แล้วนี่มีโปรแกรมไปไหนมั่ง
มีโปรแกรมไปไหน
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่ทราบเลย
ให้ตายสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าพวกนายจะไปนวดกันอีกแล้วเนี่ยนะ
ไอ้ตาย มึงขับฮอไปไหนเนี่ย
นี่คือ ท่านพิงค์สบายดีนะครับผม
ครับ สบายดีครับ คอลเซ็นเตอร์ครับผม สวัสดีครับ
นี่พี่พิงค์ใส่หูฟังเหมือนกับเป็นเจดีเลย
ดีเจครับ
อะไรนะ เจเจ
ไม่ใช่
จบอะ
เอเจ
อาร์เจ บิ๊กโคล่า
อ๋อ
พอเลย
ไม่ได้ด่าเลย เดี๋ยวมันถึง
เออ ไม่
เที่ยงไง
ไม่ ไม่ แมทเลย จะเห็นเท่งหน้า บันทึกหน้าจอ ตอนนี้เราจะเห็นทุกการกระทำของทุกคน เนี่ย มันฉันกำลัง